วันนี้เทสลาซาลอนไม่รีวิวเทสลาแล้ว วันนี้เราจะมา review XPENG G6 เอาบอกก่อนเลยนะ อย่างแรกเลยนะ ที่แม่งกินขาดเทสลาเลยนะ คือดีไซน์แม่งสวยกว่าเยอะเลยสำหรับผมนะ ผมมองแม่งโคตรลงตัว ทั้งข้างหน้าข้างหลัง ถึงแม้ใครจะบอกว่าแม่ง inspiration มาจากแบบพวกรถเยอรมันนะ แต่ผมบอกเลยนะ แม่งลงตัวกับเทสลาอีก แถมดูอะไร ยางแม่งติดมิชลินมาโคตรดี อันนี้ก่อนเลย อันนี้เป็น impression แรกเลยที่ผมเห็น อีกอันนึงที่ผมชอบมากคือ ไอ้มือจับประตูแม่งดีดได้ ไม่เหมือนเทสลาที่มันต้องกดลูกผมเล็กๆนะมันมีปัญหาสำหรับการกดมาก หรือว่าแม่คนสูงอายุที่มานั่งอ่ะมันมีปัญหาการกดมาก แต่ตัวเนี้ยมันดีดขึ้นให้เลยสองข้อเนี้ยรู้ๆเลยว่าเจ๋งกว่าเทสลาแน่นอน ส่วนเรื่องอื่นเดี๋ยวไปดูกันลึกๆว่ามันเป็นไงบ้าง เปิดประตูปุ๊บผมเห็นข้อหนึ่งเลยที่แม่งเป็นข้อเสียเทสลาเลยนะ แล้วแม่งเป็นแบบปัญหาชีวิตของผมมากตอนนี้ก็คือ โอเค ไอตัวนี้มันเด้งได้นะ อันนี้ข้อหนึ่งแล้วนะ อีกข้อหนึ่งคือนี้ คุณลองมาดูตรงนี้ ระยะระหว่างตรงเนี้ย มันพอจะลงได้เว้ย แต่เทสลาด้วยคอนโซลไอตัวแผงประตูด้านในมันปูดมากเว้ย พอเวลาเราเปิดแก๊กเดียวอ่ะ เวลาเราเปิดที่จอดแคบๆเนี่ยนะ พอมันแก๊กเดียวอ่ะ ลูกผมมันจะเบียดตัวลงมาจากเนี้ยยากมาก แล้วตรงเนี้ยแม่งเลอะ ของ XPENG ไม่เลอะเนื่องจากว่าอะไรซีลยางแม่งอยู่ตรงนี้ ซีลยางแม่งอยู่ตรงนี้ ข้างประตูนี่แม่งไม่เลอะ ของเทสลานะ พอลูกผมคูดลงมาอย่างนี้นะ ตูดแม่งดำปี๋เลย ด้านหน้าเหมือนกัน คุณดูเวลามันซีลเห็นปะมันมีขอบยางเนี่ยซีลกันฝุ่นไว้ แล้วก็ด้านชายล่างเห็นปะขากางเกงคุณจะไม่เลอะแน่นอน อันนี้คือข้อดีเลยเห็นปะคุณดูตรงนี้มันจะไม่เลอะ เพราะว่ามันซีลกับขอบนี้ไว้ เวลาลงขากางเกงไม่เลอะแน่นอน ผมไม่ค่อย work นะคันเนี้ยเพื่อนผมมันผมอะไรใช้อะไรก็ไม่รู้ไม่ค่อย work เท่าไหร่ ต้องของเทสลาซาลอนน่ะ
โอ้โหขายของแล้ว
เหมือนกันเลย
ขายของ
ของ
อุ้ย
ชัด
ชัดๆเลย
เฮ้ย
ๆขอเปิดฝาท้ายดูหน่อย
อ่าน่า
อ๋อ
พอซองเห็น
ต่อมาเลย โช้คแม่งโคตรเงียบของเทสลาเวลาเปิดมันยังแอดเสียงมอเตอร์แบบดังมาก อันนี้เดี๋ยวลองปิดให้ดูว่าเงียบไหมไม่เงียบกว่าเทสลาแล้วดูเวลามันลงเป็นไง
โคตร
มัน soft มากเทสลาแม่งปึ้งปึ้ง
ของเทได้
แต่ฟังก์ชันเตะเปิดก็น่านะ
เงียบไหม โคตรเงียบโชว์แม่งเงียบกิ๊บเลย
ด้านหลังน้อย
แต่พอเปิดมาเนี่ยมีอันนึงที่มันด้อยกว่าเทสลาหน่อยคือ space ด้านหลัง space ด้านหลังเนี่ยความลึกโอ้โหเด็กเช็ดรถเนี่ย
ครับ
เช็ดไม่รู้เรื่องรู้เวลาเลยเนี่ยเขาถ่ายกันอยู่เนี่ยฮะอะไรเนี่ย
เฮ อะ เดี๋ยวจะเปื้อนเดี๋ยวจะเปื้อน
ฮะ นี่
ไปสั่งเอาละ
ผมให้ดู space นี่ครับ คือ space ตรงนี้ มันจะสั้นกว่าเทสลานิดนึงนะแต่ว่าผู้โดยสารเขาว่านั่งสบาย นะมันอยู่ที่วิธีความคิดเวลาก่อนแบบแล้วก็อีกอันหนึ่งคือ เทสลาตรงนี้ซุ้มล้อมันจะปูดออกมาเยอะมากแต่เนี้ยซุ้มล้อมันค่อนข้างเรียบนะครับเพราะฉะนั้นมันจะใส่ได้ตรง แล้วก็มีที่บังของมาให้ นี่เวลาคุณใส่พวกสัมภาระหนึ่งบังแดดสองเรื่องของคนร้ายเวลาเขาจะมาดูว่ามีเราใส่อะไรไว้บ้างเงี้ยเขาจะมองไม่เห็น
กันแดดใช่ไหม
ถ้าเราปิดไว้แต่ผมบอกเลยคันเก่าผมมีไม่เคยเปิดกูถอดแม่งทิ้งหมด
เอาฟังจริงๆนะ
อุ้ย
ใช้ได้เบา
เทสลาก็มีนะกันหนีบอ่ะ
ไม่แรงเลย มีแต่ว่าตัวนี้ก็ค่อนข้างเบาถือว่าผ่านใช้ได้ อันนี้ฝาชาร์จอยู่คนละด้านกับเทสลาเทสลาจะอยู่ฝั่งคนนั่งแต่อันนี้อยู่ฝั่งคนขับวิธีเปิดก็เหมือนกัน อ้าวเฮ้ย โอเค อาจจะต้องแรงนิดนึง
ไม่ใช่มันต้องอยู่ตรงมันต้องกดตรงตำแหน่ง
โอเค
ก็คือตำแหน่งนี้นะ
แล้วก็เวลาปิดก็กดที่ปุ่มมัน ซึ่งอันนี้ก็สะดวกกับเทสลาเพราะว่าเทสลาเนี่ยมันผลักลงไม่ได้นะแต่ว่ามันให้ปิดเองแต่ว่าบางครั้งเราอยากจะปิดเลยอย่างเงี้ยเราก็ต้องไปปิดที่หน้าจอหรือมือถือ อันเนี้ย มันปิดจากปุ่มตรงนี้ได้เลยจริงๆผมว่าเทสลาน่าทำนะปุ่มปิดตรงนี้มันง่าย
ทีเนี้ยไอ้ระบบชาร์จมันเนี่ยเวลาที่เราเสียบสายชาร์จอยู่อ่ะถ้าเวลาเราต้องการ unplug คือชาร์จเสร็จแล้วเนี่ยเราต้องไปปลดล็อกที่หน้าจอ มันไม่สามารถจะทำจากข้างนอกรถได้เลย
มาดูฝั่งคนขับ โอ้โห อ่ะอันนี้ก่อนเลย เข้าออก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  หัวเหอก็โอเค นะเข้าออกง่ายดู ครับก็ สิ่งหนึ่งที่เทสลายากมากคือเวลาก้าวขึ้นก้าวลงครับ ปีกเบาะตัวนี้ของเทสลามันใหญ่เพราะนั้นมันจะโดนตลอดเลยแล้วมันจะหักปีกตรงเนี้ยแต่อันเนี้ยมันคัดปีกมันคัดนี้เลย ก็จะแทบจะไม่โดนเลย ซึ่งก็เป็นข้อดีอีกอันหนึ่ง ปิดปุ๊บเป็นไง ฟืบเลื่อนเลย ของเทสลาพอปิดต้องเหยียบเบรกก่อนมันถึงจะพร้อมขับแต่เนี้ยพอเปิดประตูปุ๊บปิดประตูปุ๊บมันเข้าโหมดขับให้เลย อ่ะพอเรากดเปิดประตูมันถึงจะถอยเห็นปะ จริงๆผมชอบอันนี้มากกว่า ต้องบอกเลยเพราะว่าอะไร ผมมีปัญหามากเทสลาเวลาบางครั้งเนี่ยที่ผมจอดรถเข้า P ผมยังไม่ลงนะ ผมต้องการนั่งอยู่ในรถก่อนอยู่ใน position ของคนขับอยู่แต่มันไม่ยอมเว้ย พอทันทีที่เข้า P ปุ๊บเนี่ยเบาะมันถอยเป็น welcome seat เลยซึ่งผมว่ามัน มันเร็วไป เพราะว่าบางครั้งอ่ะเราอ่ะจะจอดแต่เรายังไม่ได้ต้องการลงไงมันก็ไม่จำเป็นจะต้องถอยถูกไหม เพราะฉะนั้นอ่ะมันควรจะต้องถอยเมื่อเราเปิดประตูเท่านั้นอันนี้ผมว่า เขาเรียกว่าไงตรรกะเนี้ยถูกต้อง สัมผัสแรกพวงมาลัยก็ถือว่าโอเคแต่ ผมว่าดีไซน์มันก็ยังแปลกๆนะอันนี้ส่วนตัวแหละเพราะว่ามันแล้วแต่คนอันเนี้ยผมว่าดีไซน์สองก้านมันก็ดูแปลกๆอ่ะ สำหรับผมมันอาจจะยังไม่ค่อยชินแล้วมันก็เป็นแบบมันคัดประมาณแบบเนี่ยมันคัดข้างล่างเนาะ ก็เข้าออกเขาอาจจะทำให้มันเข้าออกสะดวกนะแต่ว่าผมดูแล้วมันก็ ถามว่ามันเป็นข้อเสียไหมมันไม่ใช่หรอกมันแล้วแต่ใครชอบยังไง ต่อมาวัสดุในการทำพวกคอนโซลพวกช่องแอร์ผมบอกเลยนะว่าแม่งดูพรีเมียมกว่า นะ เนี่ยความแข็งแรงในการประกอบงานเงินเนี่ยดี เห็นไหมครับผมจะชอบเคาะตรงเนี้ยของประตูนะ เนี่ยก็ใกล้เคียงเอาเป็นว่าใกล้เคียงนะอยู่ในระดับที่รับได้แต่ว่าถามว่าเทสลาน่าจะแข็งกว่านี้นิดนึง แต่ว่าก็ไอ้นี่ก็ถือว่าทำได้ไม่เลวอ่ะดีกว่ารถญี่ปุ่นอ่ะเอาเงี้ย งานละผ้าตรงนี้อะไรเงี้ยดูดีครับดูดีโดยรวมแล้ววัสดุก็ดูดีเลยเป็น soundbar เหมือนกันเป็น soundbar เหมือนกันเนาะตรงนี้เนาะ ก็ วัสดุตรงนี้มันเป็นคล้ายๆทำเป็น กึ่งคล้ายๆ Alcantara เนาะ
อาคันทาร่าไหม
คล้ายๆ Alcantara ลดการสะท้อนนะเพราะมันไม่เงา
มันคือวัสดุสังเคราะห์
Feeling จับแล้วดูดีนะ
feeling ดูดีแล้วก็ดีไซน์ภาษาดีไซน์มันแบบ มันไม่เยอะไปแล้วมันไม่น้อยไปบางคนก็ติว่าเทสลามันน้อยไปซึ่งผมก็เห็นด้วยว่ามันน้อยไปจริงๆแต่อันเนี้ยมันก็ไม่เยอะเว้ยคือมันแบบมันกำลังดีอ่ะมันกำลังดี กระจกสองหน้า ก็มีไฟแต่ว่าดีไซน์มันก็ยังเป็นดีไซน์เหมือนรถญี่ปุ่นนะปกตินะอันนี้ก็ มันก็ไม่ได้ดูอะไรเท่าไหร่แต่ว่า ไม่น่าจะมีผลเยอะมั้งอันนี้นะ ก็แค่มีไฟอะเนาะ แต่ว่าอันนี้มันก็เสี่ยงหักไง รถญี่ปุ่นเนี่ยพอใช้ไปนานแล้วตรงนี้แม่งชอบหัก อันนี้เห็นป่ะมีตาวิเศษด้วยเนี่ยมาช่วยในการจับ คนขับดูว่าง่วงไหมลอกแรกวอกแวกโกหกเมียอยู่หรือเปล่า เนี่ย
แล้วไงมันจะร้องเหรอ
มันก็ลอง
เตือนตึดึงตึดึง
โกหกโกหกโกหก อันต่อมาที่มันด้อยไปนิดนึงก็คือไอ้ปรับพวงมาลัยตัวเนี้ย
ไอ้เหี้ยมันเป็นมันนวล
มันเป็นแมนนวลเพราะฉะนั้นน่ะเวลา welcome seat อ่ะพวงมาลัยมันจะไม่เลื่อน แต่ว่าของเทสลาพวงมาลัยมันเป็นปรับไฟฟ้าเข้าออกไฟฟ้าหมดมันจะเลยจะเวลามันจะ welcome seat อ่ะมันก็ปรับพวงมาลัยด้วย แต่มันก็มีดีมีเสียอันนี้มันก็มองว่า maintenance มันก็ต่ำ มอเตอร์ไม่มีระบบขับเคลื่อนอะไรเพราะฉะนั้นมันโอกาสที่มันจะเสียตรงนี้มันก็ตัดออกเลยไม่มี จอ จอถามผมว่า speed นะ speed ของมันผมว่ายังด้อยกว่าเทสลาหน่อยยังช้ากว่าเทสลานะ มีอาการ lag ๆอยู่นะ มีการ lag ๆอยู่อันนี้ไม่ผมไม่รู้ว่าเป็นที่ตัว CPU ของจอหรืออินเทอร์เน็ตนะแต่ผมเดาว่าเป็นที่ CPU มันนะ มันก็ยัง lag กว่าดู lag เห็นไหม lag กว่าเทสลาเห็นปะ ถ้าเทสลาผมว่ามันตามมือกว่านี้หรือมึงไปติดอะไรมาปะเนี่ยฟิล์มกันรอยอะไรมีติดไหม
ไม่ติดไม่
ไม่ติดถ้าไม่ติดแสดงว่าจอตัวนี้มันก็ยัง lag กว่าเห็นปะ
แผนที่ทอมทอม
แต่แผนที่ใช้อะไรนะ TomTom เจ้าของรถเขาบอกแผนที่ใช้ระบบปฏิบัติการเบื้องหลังใช่ป่ะ
อืม
ของ TomTom ก็ถามว่า TomTom ใช้ได้มันก็โอเคนะถือว่าดีอ่ะ ทีนี้อีกอันนึงก็คือหน้าจอมันก็จะคนละทรงกับเทสลาเนี่ยมันก็ตัดหายไปนิดนึงเทสลาเหมือนจะใหญ่กว่านิดนึงแต่ของมันตัดมาเป็นอันนี้ มันมีแผงตรงนี้เห็นปะ info ตรงเนี้ยสำหรับคนขับ มันก็เท่ากับว่าเหมือนเฉือนจอใหญ่มาเป็นจอเล็กอะไว้ง่ายตรงนี้มัน touch ได้ไหมไม่ได้
ไม่ได้
แต่ว่ามันมีพวก
มันเป็นจอสามช่อง
เป็น3ช่องเหรอ
อืม
จอมันแบ่งออกเป็น3เขาเรียกว่าไง3 section มันสามารถ custom ได้เลย ขอโทษครับพอดีไปโดนเพลง ทีนี้สามารถเลือกได้เห็นไหมถ้าผม scroll ขึ้นลงเงี้ยมันก็สามารถเลือกโหมดได้ เดี๋ยวผมจะแกล้งมันนะผมจะลองดูว่าถ้าผมเลือกเหมือนกันเนี่ยมันจะโง่เปลี่ยนตามไหม ปึ๊บอ้าวมันฉลาดเว้ยเห็นป่ะพอผมเลือกเหมือนกันปุ๊บอีกอันหนึ่งมันจะดิ้นเป็นอันอื่นเลย อีกนิดนึงก็คือเรื่องไอตัว control พวงมาลัยตรงเนี้ยก็โอเคพอใช้ได้แต่ผมว่า feeling มันก็ยังผมว่ามันยังดูแบบ ดูเบาไปนิดนึงยี่ตกใจไปโดนดอกจันปุ๊บกระโปรงหลังเปิดเขาบอกว่าไอตัวเนี้ยมัน custom ได้เฮ้ยนี่มันข้อดีของมันคือแม่ง custom ได้เยอะมากเว้ย
จะเซตเป็น auto park ก็ได้
โอ้โหเป็น auto park ก็ได้เป็นแล้วแต่เราจะให้มันเป็นปุ่มอะไรว่างั้นเถอะนะ แต่ว่าผมว่าตะกี้ที่บอกว่าคือ feeling ของปุ่มกดผมว่าก็ยังดูเบาไปหน่อยนึงนะ แต่ว่าก็ไม่ได้แย่นะไม่ได้แย่เลยทั้งหมดทั้งมวลอ่ะผมว่าแม่ง ในราคาขนาดนี้ผมรับได้ สิ่งหนึ่งเลยนะที่ผมเห็นว่า XPENG เขาต่อให้แบบว่าดูแพลตฟอร์มเนี้ยการวาง layout อะไรเงี้ยก็จะคล้ายๆ Tesla นะแต่สิ่งหนึ่งที่ผมว่าแม่งเหนือกว่าคือว่า แม่ง detail แม่งเยอะมากเว้ยมันปรับได้เยอะมากอย่างเช่นผมเข้าโหมดแอร์ คุณดูนะแอร์แม่งตั้งได้หมดเลยเว้ย คุณจะปิดกี่ตัวเปิดกี่ตัวเห็นปะ ขึ้นลงซ้ายขวา
แยกกัน
เนี่ย เห็นปะแม่งแยกกันหมดเลยเว้ย คือมันปรับได้เยอะมากแล้วดูคุณดูนะ อ้าวโทษทีออกมาแล้ว
แต่หน้าจอ
อ่ะเห็นปะมันมีการแบบปรับทิศทางลมแบบโคตรเยอะเอาใหม่ เห็นปะทางเดียวหลายทิศกวาดซ้ายขวาคือเป็นแบบว่าสวิงได้ด้วยเปิดให้แม่งสวิงได้ด้วย โหนี่คือแบบคือมันเอา concept มาจากเทสลาแต่บวกเพิ่มเข้าไปว่างั้นเถอะ
แล้วก็พัดลมดูที่
แต่อุ่น
shortcut ได้ซ้ายขวาปุ่มซ้าย
ไหน shortcut ไหน
เนี่ย
อ๋อโอเคก็เหมือนปกติ
ลดลมเพิ่มลม
ลดลมเพิ่มลมได้อันนี้โอเค อันนี้ก็โอเคแต่ว่าของเทสลามันต้องกดค้างก่อนแล้วค่อยปรับใช่ป่ะบางครั้งแม่งค้างนานไม่พอแม่ง
อันนี้มันต้อง shortcut ไว้
ก็ปรับไม่ได้เว้ย อ่ะกล้อง360แม่งดีตรงแม่งมี360ตรงนี้มี Bird Eye View ด้วย เห็นป่ะแล้วแม่งชัดมาก สีเป๊ะ ผมไม่รู้ว่าเวลามันโดนแสงอะมันจะออกเหลือบๆม่วงๆเหลืองๆเหมือนเทสลาไหมนะ
กล้องชัดจริง
แต่ว่าอันนี้กล้องแม่งชัดบอกเลยว่าโคตรชัด
คมมาก
จิ๊บ
อืม
บอกเลยนะครับจิ๊บ เนี่ย จำลองหมดเลย
โอ้สวยอยู่นะก็คมดี
เนี่ยแล้วก็ถามว่ามันเร็วใช้ได้ไหมมันใช้ได้นะใช้ได้แล้วมันก็ไม่ช้านะ เนี่ย เดี๋ยวเอาจอหมดยัง
ถ้าจะเอาจอก็เอานี่ YouTube กับ Spotify ที่มันปักมี plug-in มาให้
อ่ะ เอางี้อ่ะโอเค อีกอันนึงของจอที่แม่งโคตรดีเลยนะบอกเลยว่าอันนี้แม่งซื้อผมได้เลยคืออะไรวะ
กดข้างล่าง
ปึ๊บ ความบันเทิงแม่งเล่น YouTube ได้ตลอดเวลาที่คุณขับรถแม่งไม่ตัดเว้ยข้อดีคือสมมุตินี่นะผมเข้านี่พีอยู่ใช่ป่ะผมเข้าดี ตึ๊บเป็นไง แม่ง YouTube แม่งไม่ตัดเว้ยนี่แม่งโคตรแบบดีมากอ่ะอันนี้คืออยากได้บอกเลยผมไม่ได้ดูเดี๋ยวจะมีดราม่าหาว่าขับไปดูไปไม่ ลูกผมดูลูกผมติดนะก็เขาก็ต้องการตรงเนี้ยมากเลยนะทีนี้อีกอันนึงก็คือ ไม่รู้ฟังเพลงรูปนี่
รูปดนตรี
ปึ๊บมีอะไรมั่ง
shortcut พวกนี้มันเอาเข้าเอาออกได้หมด
Spotify Bluetooth ใช่ไหม Amazon Music อะไรเงี้ยโอเค แล้วก็ยังไงนะ shortcut มัน customize ได้ด้วย
กดแช่ไปที่ตัวอันล่างอันใดหนึ่ง กดแช่ เนี่ยเราสามารถจะเอาเข้าเอา
อ๋อ เหมือน
อ๋
ออกอะไรได้หมดทุกอย่าง
หน้าจอมือถือเหมือนหน้าจอมือถือจะเพิ่มอะไรเข้ามาก็ได้ออกไปอันนี้
อ
ใช่
เหมือนกันเทสลาก็ทำได้แต่ว่ามันอาจจะจำกัดช่องมากกว่าหน่อยนึง อันนี้เหมือนกันอันนี้ให้คะแนนเท่ากัน
สไลด์บนลงไป อันนี้ก็เป็นฟังก์ชัน shortcut อีกอย่างนึง
อันนี้ก็สะดวกอันนี้สะดวก มันจะเหมือนแท็บเล็ต Android นะซึ่งเวลาเราอยากปรับอะไรปุ๊บเราก็ ฟาบลงมา
อืม
ก็เข้าเลยอะ ไม่ต้องมานั่งเลง ไม่ต้องเลยคุณจะรูดตรงไหนก็ได้นะขอให้รูดลงมาแม่ง เนี่ยมันเข้าได้หมดอันนี้ดี
อืม
หน้าจอสลับซ้ายขวาเทสลาก็เหมือนกันถูกไหม3 นิ้วเลื่อน
อ๋อ
สลับซ้ายขวาได้ด้วยนั่นก็แค่ดึงมาต้องปล่อยเป็น2หน้าจอกันนี่ถูกไหมดึงจากฝั่งนี้ก่อนดึงซ้ายมา
แล้วมันจะกลับส่งไม่ได้โอเค
แล้วถ้าอยากจะเอา
อ่ะสลับ
สลับ3 นิ้ว
3 นิ้วที่ลูกเสือสามัญรุ่นใหญ่ด้วย
ต้อง3 นิ้ว
ลูกเสือสำรองได้ไหมไม่ได้ต้องสามัญรุ่นใหญ่ไอ้เหี้ย
ไม่ได้
แบตเลย แบตวิ่งได้เท่าไหร่ครับ เจ้าของเคย
570
570 นี่ NEDC หรือ WLTP
100% WLTP
โห 500สมมุติ
NEDC 645
WLTP 570 นะ ผมว่าอย่างเฮงซวยต้องมี 400 up up อ่ะ 400 เกือบเกือบ 500 ต้องมีได้ แต่ว่าเทสลามันได้ประมาณแค่ ประมาณเต็มที่ก็ของผม long range เนี่ย ตอนนี้นะ ณ ปัจจุบันที่ขับนะ แม่ง 3 ปลายเกือบ 4 แต่ผมขับแบบ 120 103 อะไรอย่างนี้นะ โอเค แต่ว่าอันเนี้ย มันว่าไม่ได้ เพราะนี่มันมอเตอร์เดี่ยว มอเตอร์เดี่ยวมันก็จะประหยัดไฟกว่าหน่อย
ไปที่รูปรถ
มาดูของพวกรถยนต์ คือเอาแบบหลวมๆนะ เอาแบบไปเร็วๆ เอาเฉพาะเด่นๆนะ เพราะว่าแม่งเยอะมาก ถ้าทำอย่างนี้ต้อง 3-4 คลิปแน่ๆ ก็ประหยัดปกติสปอร์ตกำหนดเอง แม่งละเอียดกว่า เทสลาแม่งก็เลือกได้แค่แบบ standard กับ
สปอร์ตไหม
chill กับ chill นะ อันนี้การใช้พลังงานก็แยก อันนี้อันนึงที่ดีก็คือแม่งตั้งค่า KER ได้ คือจะหน่วงมากหน่วงน้อยอย่างเงี้ยก็เลือกตามสบายเลย นะ
แต่ข้อแตกต่างอย่างหนึ่งคือ X Pedal เนี่ย
คือ
Tesla มันจะความเร็วเป็นศูนย์ถูกไหมเวลา regen แต่ตัวนี้ถูกตั้งมาด้วยความเร็วต่ำสุดคือ
อ๋อ
2 กิโลเมตรต่อชั่วโมง
อ๋อ ก็คือง่ายๆ
ไหลนิด
เทสลามันไหลไปช้าๆ จนหยุดเลย แต่ไอเนี่ยมันไม่หยุด มันจะเหมือนรถน้ำมันก็คือไหลไปเรื่อยๆ คือมันหน่วงให้แต่ว่ามันไม่หยุดอยู่กับที่ auto brake hold ต้องกดใช่ไหม
กดเบรกแตะเบรกหนึ่งที
ต้องกดเบรก ต้องแตะเบรกหนึ่งทีมันถึงจะเข้า brake hold ให้ ไม่มี auto brake hold
มันจะเป็นเหมือนเบนซ์ที่ต้องแตะเบรกหนึ่งที
แต่ถามว่า มันไม่ auto brake hold ไหมก็ไม่ใช่นะ มันก็ auto brake hold แหละ แต่มันทำงานคนละแบบกัน
แต่ใช้
อันนี้ต้องสั่งมัน brake hold แต่ของเทสลาไม่ต้องมันเข้าโฮให้เลย ถ้าเราเลือกโหมดนะ โอเค เอาเบื้องต้นเอาคร่าวๆตรงนี้ก่อนแล้วเสียงดูเป็นไงเครื่องเสียง
เปิดมันติดแล้วมันติดแล้วเปิดเสียงข้างขวา
ก็ เอาแค่นี้พอเดี๋ยวติดลิขสิทธิ์อีก ก็ถ้าถามผมผมยังว่าเทสลายังกินอยู่เว้ยนิดนึง เทสลากินแต่นี้ถามว่าแย่ไหมแม่งไม่แย่นะ ในราคาขนาดนี้รถขนาดนี้ผมพูดเสมอว่าแม่งได้ขนาดนี้แม่งถือว่าแบบเกินคาด
ลำโพงในรถอยู่ตรงไหนบ้างคะ
ลำโพงในรถเหรอ
18 ตัว
18 ตัวครับพระเจ้าแม่งมีนี่ซ้ายขวาข้างหน้าเป็น soundbar ใช่ป่ะ แล้วก็มีข้างล่างอีกมั้งเนี่ยโอ้เยอะแยะยุบยับยุบยิบไปหมด
ที่หัวหมอน
นี่ ที่สำคัญก็แม่งมีแบบมีพายกระซิบอยู่นี้นะสองข้างมีลำโพงพายกระซิบ
มันมีเลนส์อะ
อ่ะอันนี้แม่งโอ้โหหนาอย่างนี้แม่งจะได้เหรอมันไม่ได้หรอก
ไม่รู้อะลองดิ
โคตรหนาเลยอ่ะลองดูว่าชาร์จได้ไหมนะ ไม่ได้
ไม่ได้เลน
ติด มันหนามากเห็นปะ
แต่มันมีลมเป่าให้ใช่
แต่มันข้อดีของแม่งคือมีแอร์ลดความร้อนด้วย อ่ะไม่เป็นไรข้ามไปก่อนเดี๋ยว อันเนี้ยข้อเสียมันของ wireless charge มันผมติคืออะไรวะตรงเนี้ยแม่งไม่ฝืดเว้ย ของเทสลาเนี่ยมันจะเป็น Alcantara ใช่ป่ะแล้วมันก็จะตั้งเอียงขึ้นเพราะนั้นโทรศัพท์เราตกลงเสมอใช่ป่ะแต่อันเนี้ยแม่งค่อนข้างจะราบเว้ยเวลาเราวางโทรศัพท์อะเวลาเราขับอะแม่งขยับ แล้วทำให้การชาร์จแม่งแบบไม่ต่อเนื่อง แต่ข้อดีของมันคือแม่งมีแอร์เป่าทำให้โทรศัพท์เราเย็น อันนี้ก็เป็นจุดหนึ่ง ประตู กรณีรถบัสจะไม่เกิดกับรถคันนี้เด็ดขาดคือประตูออกฉุกเฉินได้นะครับไม่ว่าไฟจะถูกตัดทำงานไงตรงนี้มันจะเป็นระบบกรไฟฟ้านะถ้าเกิดว่าไฟฟ้าไม่ทำงานครับมันจะมีสลักอยู่ตรงนี้นะอย่าลืมบอกลูกบอกหลานกันด้วยนะครับคนที่ใช้นะ G6 นะ นี่ฮะมันจะเป็นสลักอยู่ตรงนี้นะครับเอานิ้วเกี่ยวขึ้นมาตึ๊ก เห็นไหมครับก็เปิดได้ นี่เป็นฉุกเฉินนะ อ่ะมาดูด้านหลังต่อมาดูด้านหลังกันหน่อยว่าเป็นไง
โหกว้างมาก
เฮ้ยเดี๋ยวตะกี้ปิดเอาใหม่เอาใหม่ อ๋อนึกว่าอะไรเขย่าไม่ขวดน้ำมันนี่ เอาใหม่นะ feeling การปิดประตูถ้าถามอะประตูเทสลาแม่งหนักกว่าประมาณ2 เท่าอ่ะ ผมว่ามันหนักไปมันควรจะต้องลดลงมาหน่อยนะอันนี้เบาอันนี้เด็กๆปิดง่ายเลยสบาย นะแล้วก็
กว้างไหมคะ
น้ำเสียงในการปิดเปิดเนี่ย feeling ในการปิดเปิดอันนี้ก็ตึบกว่า เทสลาแม่งแปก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 แต่ว่ามันก็ปรับปรุงแล้วในโมเดล 3 ใหม่ไทยแลนด์มันก็ปิดตึบมากเหมือนกัน ไฟด้านหลังเป็นไง LED เหมือนกัน อาจจะต้องกดนิดนึงเป็น button อย่างนี้นะแต่ว่ามันไม่ touch เหมือนเทสลานะแต่ว่าก็โอเคไม่ได้แย่อะไรนี่มีลำโพงด้วย หลังคาเป็นไง headroom เลยโอ้โหกว้างขวางว่ะ กว้างขวางมาก มีนี่ด้วยมี
อ่าที่จับ
ที่ยึดเหนี่ยวจิตใจด้วย เย็นแรงเลยล่ะพัดลมเนี่ยตัวช่องแอร์เนี่ยเย็นแล้วก็มี USB-C สองตัว อันนี้เป็นไง นี่เปิดไง เป็นไง โอ้โหอันนี้นี่ก็กินนะนี่ก็กินเทสลานะ เทสลาเป็นหลุมๆอยู่อย่างเงี้ยหลุมๆเกะกะบางทีไม่ได้ใช้อะ
ข้างหลังตรงนี้ดึงแล้วปรับนอนน้อยลงขั้นหนึ่ง
ไหน
ข้าง
อีกอันนึงที่แม่งแบบเหนือเลยคืออะไรวะ ไง โอ้หลับลึกอะบอกเลยหลับลึกน้ำลายไหลแน่นอน
ฟังก์ชันที่เมียขับ
เนี่ยโหเป็นไง โหรถผู้บริหารว่ะบอกเลยเทสลาแม่งเอ็นไม่ได้ขนาดนี้ไงมันเอ็นไม่ได้ขนาดนี้นะ แต่ว่าก็ อีกอันหนึ่งคือไม่นุ่มเบาะแม่งทำนุ่มสบายนั่งสบายนั่งสบายมาก เอ๊ะก่อนไฟฟ้าไหมไม่ใช่
ไม่ใช่
ก่อนไม่ใช่ไฟฟ้าเฮ้ยไฟฟ้าวะไม่ใช่เป็น
ไม่ใช่ไม่ใช่
mechanic แต่ของ Y Tesla จะเป็นไฟฟ้าแต่ว่าถ้าเป็น3จะเป็น mechanic นี่ก็ถือว่าเป็นแต่มันก็ไม่ได้รู้สึกว่ามันอะไรนะ ก็ แต่มันก็มีข้อเสียนะมันก็อาจจะขอแข็งนิดนึงเนี่ย ถ้าเป็นหลุมมันก็อาจจะอยู่กว่าฮะ นี่มันอาจจะแบบดูไอ้นี่ไปนิดนึงแต่ว่ามันก็สะดวกดีมันไม่มาติดตรงที่วางมือ อีกอันนึงก็คือเบาะแม่งกว้างกว่าครับมันลองมาจนถึงข้อพับผมเลยเนี่ยแต่ของเทสลามันจะสั้นกว่านิดนึงประมาณสักนิ้วนึงได้นะ ก็มีผลนะนั่งสบายแล้วก็วัสดุบุมันอะ นวมมันนุ่มกว่า นิ่มกว่านั่งแล้วก็ มันก็แบบ ฟินอะมันก็ อะไรกดลงมาแรงๆเลย มันเป็นสวิตช์มันไม่ได้ทัช แต่ของเทสลามันทัชเอาฮะ นี่ก็ที่เปิดด้านหลังก็มีฉุกเฉินตรงนี้นะครับเฮ้ยต้องซ้อมใช้นะ เราไม่รู้นะเราอาจจะหมดสติอ่ะเด็กต้องเป็นคนเปิดเองนะเพราะฉะนั้นลูกๆอย่าลืมซ้อมนะครับตรงเนี้ย
แล้วก็กระตุก
มันต้องซ้อมนะไม่ซ้อมคุณจะไม่มีทางรู้เลยว่าเปิดยังไงเด็กๆก็ไม่รู้แน่ๆเห็นปะ กด ออกอย่างเงี้ยถ้าไม่บอกอ่ะเด็กงัดให้ตายก็ไม่ออกหรอกครับต้องซ้อม
แต่เวลาปิดมันต้องทิ้งนะเทสลาต้องทิ้งนะ
ต้องเอามือกด
ไม่ทิ้งแม่งเทอร์โบแม่งบาง
เสียดายไม่มีฟังมาให้แต่ว่า เจ้าของรถเขาก็แก้ปัญหาแล้วใช้เงินแก้ปัญหาไปเดี๋ยวได้ฟังเดี๋ยวเสกฟังมาเดี๋ยวดูกันว่าฟังติดยังไงยากง่ายแค่ไหน เสียงพัดลมก็นุ่มนวลดีไม่ได้กระโชกโฮกห้างนะแต่ไม่รู้ว่าตอนร้อนๆนี่มันจะเป็นไงนะ
ลืมไปอย่างหนึ่งอะไรวะแบตเตอรี่
อ๋อ
800 โวลต์
เจ้าของก็ขิงมาว่าของเขา800โวลต์ไม่เหมือนเทสลายังกระจอกใช้รุ่นเก่า400โวลต์อยู่800โวลต์มันก็ดีตรงมันชาร์จเร็ว มันชาร์จเร็วกว่าเป็นเทคโนโลยีใหม่นะแต่ว่า แบตเล็กยังเป็น12โวลต์อยู่เลยมันตะกั่วกดอยู่เลยจะไปสู้เทสลานี่ไงเทสลาลิเธียมแล้ว16โวลต์ รีวิวโดยรวมของมันนะผมว่าการประกอบโอเคมากนะที่อย่างพวกขอบยงขอบยางกระดูกงูผมลองดึงดูอะไรเงี้ยก็ประกอบมาดีแหละแน่นปึ๊ก ก็โดยรวมดีนะเหลือแต่ขับเดี๋ยวคลิปหน้าเราจะไปลองขับกันดูว่ามัน feeling เป็นไง สำหรับคนที่ไม่ใช่ Tesla fanboy นะ ในงบขนาดนี้ผมว่าไป XPENG ก็คุ้มนะ ทีนี้ก็วัดกันที่ service กับระยะยาวแล้วว่าใครจะทำได้ดีกว่ากันแต่ว่ารู้ๆตอนนี้ Tesla เรื่อง service นะ ที่เป็น service ของศูนย์นะไม่ใช่ body shop service นะ service ของศูนย์ทำได้ดีมากนะครับมีหลายคนชมแต่ว่าตัวเรื่องของ service ของเรื่องสีเรื่องตัวถังก็แล้วแต่ที่ร้านนี้ว่าบางอู่ก็ทำได้ดีบางอู่ก็ยังโดนบ่นอยู่รอการปรับปรุงต่อไป
Everybody there. ฝากกดติดตามช่องซองต์ซ่าพาเที่ยวด้วยนะคะ